สำหรับสทนนะครับ หรือที่ชื่อเต็มก็คือสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาตินะครับ ปีนี้เราก็เดินทางมาถึงเรียกว่า 16 ปีของเราแล้วนะครับ วันที่ 21 เมษายนก็อีกประมาณ1อาทิตย์ข้างหน้าเราก็จะเข้าสู่ในช่วงสำคัญของเราก็คือเราจะครบอายุครบ 16 ปี ซึ่งก็ถือว่าเป็นหน่วยงานที่เรียกว่าเป็นทั่วไปก็จะเป็นวัยรุ่นนะครับ ก็เป็นหน่วยงานที่ มีอายุไม่ยาวนานนักนะครับ ที่ผ่านมาครับ สทนมีการดำเนินการ ด้วยความมุ่งมั่นและก็ตั้งใจที่จะผลักดันสทนนะครับ เพื่อที่จะเป็นหน่วยงานที่สามารถที่จะนำความแข็งแกร่งนะครับ เอาเทคโนโลยีนิวเคลียร์เนี่ยไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆนะครับ ซึ่งใน ช่วงระยะเวลาตั้งแต่ปี 64 ถึง 67 นะครับ ทางสทนได้มีการตั้งวิสัยทัศน์ว่าเราจะ มุ่งที่จะไปสู่อนาคตด้วยสิ่งเหล่านี้ครับ สิ่งแรกครับก็คือสทนเราจะเป็นสถาบันชั้นนำด้านการวิจัยให้ได้นะครับ ต้องทำให้ทุกคนยอมรับเรื่องความสามารถในด้านการวิจัยของเรา ซึ่งจากประวัติของการทำงานของเราที่ผ่านมา เราได้รับการยอมรับจากนานาชาติจากทั่วโลกเนี่ยระดับหนึ่งแล้ว แต่เราจะไม่หยุดอยู่กับที่เราจะยกระดับเราให้มีความสามารถและเป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้นนะครับ และส่วนที่2ครับเป็นส่วนที่สำคัญมากเลยนะครับ ก็คือเรื่องของการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในด้านต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องของการบริการด้วยเทคโนโลยีนิวเคลียร์นะครับ ซึ่งก็เรื่องของเทคโนโลยีนิวเคลียร์เนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในด้านต่างๆ ให้กับประเทศเนี่ยได้มากมายเลยนะครับ ทั้งในเรื่องของการแพทย์ การเกษตร ด้านอุตสาหกรรมนะครับ รวมถึงเรื่องของการศึกษาแล้วก็การ สร้าง องค์ความรู้ใหม่ๆนะครับ ซึ่งก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นเป้าหมายที่สำคัญนะครับ ทำไมเราต้องนำเอาเทคโนโลยีนิวเคลียร์ไปใช้ในด้านต่างๆ เพราะเราต้องการที่จะเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศให้ได้นะครับ นั่นคือเป้าหมายที่เราวางไว้และสุดท้ายครับ ก็คือการที่สทนจะต้องเป็นผู้นำ ในเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งอาเซียนให้ได้นะครับ เราต้องเป็นที่หนึ่งต้องเป็นเบอร์หนึ่งในอาเซียนให้ได้นะครับ นี่คือเป้าหมายที่สำคัญของสทนนะครับ ที่จะ มุ่งไปสู่ให้ได้นะครับ ซึ่งใน การดำเนินการนี้นะครับ เราได้มีแผนกลยุทธ์ที่มุ่งไปสู่ความเป้าหมายของเรานะครับ โดยเราแบ่งออกเป็น 4 กลยุทธ์ด้วยกันนะครับใน